ได้มีการไป ทำงานในต่างจังหวัด สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีเสียง ลากเก้าอี้ ลากจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง
อื
ใช่เสียงมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
อ
ก้องและกังวานแล้ว
อุ๊ย
ผมเริ่มจะแบบเฮ้ย ลงไปแจ้งน้องพี่คะ ข้างบนชั้นสี่ชั้นห้า ห้องข้างพี่ไม่มีใครอยู่เลย ยกมือไหว้
ค่ะวันนี้นะคะปายก็มีแขกรับเชิญนะคะท่านพิเศษนะคะชื่อว่าคุณนนท์
ก็อยากจะขอเล่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันผมเนี่ยก็จะมีการใส่บาตรสวดมนต์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในตัวเรื่องตรงนั้นนะครับ
อืม
แต่ก็มีครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากโควิด
อืม
นะครับ ได้มีการไป ทำงานในต่างจังหวัด นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ต้องไปทำงานในส่วนด้านการตลาด
ค่ะ
นะครับ ดูดูในส่วนของในพื้นที่ตรงนั้น จะต้องอยู่กันเป็นอาศัยอยู่ตรงนั้นเป็นระยะเวลานานนะครับ
อืม
ก็ มันมีเรื่องอยู่ว่า
อืม
อยู่มาได้เจ็ดวันแล้ว
ค่ะอยู่มาได้เจ็ดวัน
นะครับ เจ็ดวันแล้ว
ค่ะ
นะครับ วันที่แปด วันที่เก้า วันที่สิบนะครับ
อ่าค่ะ
ก็เริ่มมี เขาเรียกอะไรฮะ มีเสียง
อืม
ที่เรานอนอยู่ในที่ห้องชั้นข้างล่าง
ก็คืออันเนี้ยคือเป็นที่ที่พี่นนท์ไปไปไปทำงาน
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปเช่าห้อง
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะเหมือนโรงแรมอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับ คล้ายๆโรงแรมใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็จะมีอยู่หลายชั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ โดยปกติแล้วผมก็ ก็ ก็พักผ่อนปกติ ปกติก็เผอิญช่วงนั้นไปแล้วจังหวะว่ามีการพักผ่อนเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
จะตื่นมาประมาณตีสอง
อ่
อืม
ทุกวัน
า
ทุกวันเลย
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าด้วย ด้วยความที่เรานอนเร็ว ช่วงนั้นโควิดก็ทำให้เรามีงานพักผ่อนเต็มที่เลยครับ
ค่ะ อ่าได้มีเวลาพักผ่อนเนาะอืม
<chuckles> ใช่ครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เสียงมันเริ่มมาวันแรก
อืม
เสียงเนี้ย โดยที่จิตเราก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับ ก็ปล่อยวางไปว่า
อืม
เสียงเป็นระยะเวลาประมาณสามชั่วโมง
เสียงยังไงอะคะอืม
เสียงเสียงอะไรครับคุณครับ
มีหลากหลายกิจกรรม
หือ
หือ
อือหือ
อย่างเช่น
เช่นนะครับ ลากเก้าอี้
อ่า
ลากจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง
อืม
โดยที่ไม่ได้ลากแบบน้อย
ลักเสียงข้างบนหรือเสียงข้างล่างหรือเสียงในห้องเลยเหรอคะ
ๆ ครั้งแรกจะเป็นเสียงข้างบนวันแรก
ครับ
อ่าอุ้ยขนลุก
ทำไงทีนี้
มันลุก <laughs> อันนี้เรื่องจริง
<laughs> เออ
ผมเองก็ไม่ได้จิตปรุงแต่งเนาะ เราก็จะอยู่
ค่ะ
เอ๊ย เอ๊ยแล้วอันเนี้ยมันเป็นบ้าน
ในนี้
สอง ชั้น หรือว่าเป็นอะไรข้างบนมีไหม
เป็นตึก เป็นตึกประมาณห้าชั้น
เป็นตึก
ผมอยู่ประมาณชั้นสาม
อา
อื มก็เป็นไปได้ที่ชั้นสี่
จะมีสองวิงเลย
อาเอ๊ยอาจจะเป็นข้างบน
จะมีคนอยู่
อา
อ่า
อาค่ะ
ใช่ วันแรกนะครับ
วันแรกก็อาจจะยังไม่ได้คิดอะไร
ประมาณกี่โมงคะวันนั้น
ตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่งอืม
อา
ระยะเวลาจะอยู่ประมาณสามชั่วโมง ไม่เกินตีสี่จะจบเพราะผมจะติดหนัง
ครับ อือฮึ
สมัยก่อนจะมีหนังช่องสามเกาหลียี่ยี่โอ้
อาหนังเกาหลีช่วงดึกๆใช่ไหม
ติดซีรีส์
ติดซีรีส์ตื่นมา
เออ
ครับ
มันไม่มีอะไรทำอะ
เออดู
ครับ
ดู
ครับ
นะครับ เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ
อื
วันแรกก็เสียงเก้าอี้ลาก
ม
ปึงตึง โอ้ลากยาว ลากไปมา
เอาปื
ใช่อันนี้นะฮะ
ดอย่างเงี้ยอืม
ลาก สักพักหนึ่งอีกชั่วโมงมาก็เป็นเสียงตึงตึงตึง
แบบคนกระทืบเท้าหรือว่าคนแบบเอาเก้าอี้
เคาะ
เอาเก้าอี้
กระแทกอีก
กระแทก
อืม
มันมีหลายๆจุด
ครับ
อา
ที่ทำให้ผมแบบ เออ คืนแรกไม่คิดอะไร
อืม
อ๋อ ก็คงมีคนมาอาศัยเนาะ มีเด็กหรือมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คืนที่สอง
อา
เป็นเหมือนเดิม
อืม
จะอยู่ประมาณเนี้ย
เวลาเดิม
คราวนี้ เวลาเดิม พอเราจะตื่นมาดูเกาหลี ดูเกาหลีมาปลุกนั่น
เขามาปลุกเราหรือเปล่า มาปลุกให้ดูหรือเปล่า
คืนที่สองก็ไม่คิดอะไร
เออ
นะครับ ยังไม่คิดอะไร
ครับ
ค่ะ
แล้วเสียงมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
อืม
ใกล้ตัวเราแล้ว
มันใกล้คือแบบจากข้างบนเริ่มมาแบบหน้าประตูข้างประตูอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
เออ
แล้วคุณนนท์ทำยังไงต่อ?
ยังไม่คิดอะไร
อา
อืม
เออ จิตปรุงแต่งเนาะ
ขนาด ขนาดเสียงอยู่ในห้องแล้วนะ
ใช่ครับ
อยู่ในห้องเลยเหรอ
คราวนี้เริ่มใกล้ประชิดตัวเราแล้ว
ครับ
เราก็คิด อืม เนาะ อาจจะเป็นแบบว่าเด็กวัยรุ่นหรือพวกไปเที่ยวกลับมา
อา
กลับมาดึก
ก็โป้งป้างๆอะไรอย่างงี้เนาะ
โป้งปั้งเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็จะมีอย่างเงี้ยตั้งแต่ตีสองจนถึงตีสี่ เพราะหนังจะจบพอดี
โอเค
อืมค่ะ
ใช่ครับ จะมีเป็นระยะ ระยะ ระยะ ระยะ
ครับ
อา
คืนที่สอง คืนที่สามมาอีก
อืมค่ะ
คราวนี้ก้องและกังวานแล้ว
อุ๊ย
ผมเริ่มจะแบบ เฮ้ย
มันมัน
เป็นเสียงยังไง
มันมากขึ้น
มันยังไงอืม
ทำยังไง?
เริ่มมีตึ้งตั้ง เริ่มเป็นขยับเก้าอี้ เริ่มแบบหลากหลายมากเลย แล้วก็ลากเก้าอี้
มันแบบ
อืม
ยาวไป คนอะไรมันจะลากเก้าอี้ได้ยาว คราวนี้ผมเริ่มคิดแล้ว
ข้างบนเหรอคะ
คราวนี้ข้างบนแล้วครับ ลากย
กลับไปเป็นข้างบนใหม่
อื
าวไปมานะครับ
ม
จากหัวห้องไปท้ายห้อง จากหน้าประตูมา
อา
ครับ
ตรงโต๊ะเครื่องแป้งตึ้งตึ้ง
ขยันจัดห้อง
อืม
ตึ้ง อืมมาขยันจัดห้องนะครับ
ขยันจัดห้อง
ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรสามวันแล้ว
ค่ะ
ครบไปสามวัน เช้าวันรุ่งขึ้น ลงไปแจ้งน้อง
อืม
ที่หน้าเคาน์เตอร์
ค่ะ
น้อง พี่ไม่ไหวแล้วนะ สามวันแล้ว เพราะว่าพี่ต้องอยู่ที่นี่อีกเป็นสิบวัน
อา
อา
โอ้โฮ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะข้างบนเสียง
ไม่ได้หลับไม่ได้
อ
ดังอา
นอน
ืม
มัน มัน มันสามวันติดแล้วพี่ไม่ไหวแล้วนะ เนาะจะทำยังไงมีใครอยู่รอบข้างพี่หรืออะไร
ค่ะ
จะต้องช่วยเตือนหน่อยแล้วกัน
บอกหน่อย
อืม
บอกหน่อยอะไรเงี้ย น้องที่รับข้างหน้าข้างล่างก็เลิกลัก
อุ๊ย
อืม
พี่คะ ฝั่งปีกพี่นอน ข้างบนชั้นสี่ชั้นห้า ห้องข้างพี่ไม่มีใครอยู่เลย
เฮ้ย
ตั้งแต่โควิดจนถึงทุกวันนี้
โอ้
ครับ
ย ก็คือมีห้องพี่อยู่คนเดียวเหรอโอ้ยน่าขนลุก
ผมก็ ใช่ครับ แบบว่าเราคนเคยเจอแล้วจะรู้
ใช่อ่ะ
จะจะสัมผัสได้เลยของพวกนี้
ไอเสียงลากเก้าอี้เนี่ยหืมมันทำไมนักหนาก็ไม่รู้ไปเคยเจอนะ
ครับ อา ครับ
ใช่อ่ะเล่าเล่าของพี่นนท์ก่อนเล่าก่อนแล้วแล้วมันยังไงต่อคะพี่พอ
อาๆ อะวันที่สี่
เราก็ฟังเฮ้ย
รู้แล้วเสียวโอ้ย
เราก็เฮ้ย จริงเหรอโทรกลับมาบอกที่บ้านโทรกลับมาบอกน้องสาวว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
เรากลับไปดูปฏิทิน วันโกนวันพระ
อ๋อ
วันโกนวันพระ
เป็นช่วงนั้นค่ะ
ช่วงนั้น แล้วเผอิญว่าผมอยู่ช่วงนั้นไม่ได้ใส่บาตรทำบุญอะไรด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
นะน้องสาวก็เลยทักบอกว่าเขามาขอส่วนบุญหรือเปล่า
อืม
อืมแล้วยังต้องอยู่ที่นั่นต่ออีกไหมครับ?
อยู่อีกครับอีกสิบวัน
เป็นยังไงหลังจากนั้นยังมี
แล้วเป็นอืม
พอวันที่พอวันพอทำงานเสร็จใช่ไหมครับ เข้าห้องยกมือไหว้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
<laughs> ทำบุญให้นะเออ
ทำบุญให้กรวดน้ำกรวดกุศลไปให้จะได้
อืม ครับ
อืม
รับทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ณที่นี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอให้ อยู่กัน
สบายสบายนะเออ
สบายๆ เพราะว่าผมต้องอยู่ที่นี่อีกนาน
อ่า
อา
<laughs> นะครับแต่ก็คือก็ก็หลังจากนั้นมา
ค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
ก็คือเงียบเลย
อา
เงียบเลย
หลังจากเราเจรจาไปแล้ว
หลังจากที่เจรจาเรียบร้อย
อ๋อไม่มีแบบอะไรจุดพีคมีอะไรแบบตอนที่แบบพีคที่สุดที่พี่นนท์รู้สึกแบบเฮ้ยอยู่ไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ตอนเสียงเนี่ยแหละ
ตอนเสียงเนี่ยใช่ไหม
วันที่สอง
อืม
อื
ครับ
ม
มันหนักมาก หนักจนหนักจนวันที่สองเฮ้ยเราก็เอ๊ะ
อืม
วันที่สามหนักเข้าไปอีก
อืมแต่ก็คือแบบเขาไม่มาละลานให้เห็นตัวไม่ได้มาอำไม่ได้อะไรแบบนี้
นะครับใช่ครับ ไม่มาละลานมาแต่เป็นเสียงโครมมาเสียงลากเก้าอี้ มาเสียงกระแทก ตึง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 
อ่า
อืม
ผมมาตกใจคือลงไปแจ้งข้างล่าง
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นนะนะ
ครับ
อืม
พี่คะ
เออ
โควิดค่ะ ปิดมาตั้งนาน แล้วพี่เป็นลูกค้ารายแรก ที่จะอยู่วิงนี้
อา โอ้
แอบอยากเล่าบ้าง
อา
อ่า
ๆ ๆ ๆ
ได้ครับ
<laughs> เรื่องเก้าอี้เดี๋ยวไปเป็นประสบการณ์ตรง
ครับ
คือไปที่ไหนที่มีผีมันจะมีเก้าอี้ตลอด คือไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรกับเก้าอี้
อา
มีครั้งหนึ่งที่ไปไปพม่า มันเป็นสองชั้น แล้วไปก็เข้าไปที่โรงแรมแบบประมาณแบบ ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าของมันมีแค่สองชั้น ด้วยความที่ง่วงก็เข็นกระเป๋าขึ้นไปนอนสามคนพ่อแม่ลูก
ครับ
ก็ป๊าอาบน้ำหนูก็นอนกับแม่เล่นโทรศัพท์รอป๊าอาบน้ำเสร็จข้างบนมันดัง คืดแบบเก้าอี้อ่ะกืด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 แล้วก็แบบแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนแบบมันยังไม่เข้าที่เงี้ยก็แบบเออคงมีคนมั้งสักพักนึงมีเสียงเดินแบบปุ้ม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 แม่ก็บอก
เอาแล้ว คล้ายๆ กันเลยเนี่ย
ใช่แบบอะไรวะก็มองกับแม่แบบเออเขาอาจจะแบบเพิ่ง
อืม
ตื่นมาจะไปเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรหรือเปล่าก็ช่างหัวมันทีนี้ก็ปิดไฟนอนกันสามคน
ครับ
ทั้งคืนเลยคืดคาดคืดคาดมีเสียงแค่เหมือนคนแบบอุ๊ยนึกแล้วขนลุกคือจัดห้องอะอาการแบบคนจัดห้องแบบขนาดใหญ่กวาดห้องเช็ดห้อง ตอนเช้าตื่นมา ลงมาถาม พี่ข้างบนเขาอะไรอะอารมณ์เหมือนกันเลย
อืม
อ๋อ ชั้นบนอะก็คือห้องที่หนูอยู่
ครับ
ข้างบนอะเป็นหลังคา
อ้าว
<laughs> ก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยแล้วหนูยังขนลุกเลยคือแบบว่ามันแบบมันมีชั้นบนจริงๆอ่ะมันมีชั้นบนจริงๆมันมีคนอยู่เราสัมผัสได้ถึงคำว่าแบบมันมี
ไม่มีอะไรแล้ว อืม
อืม
คนอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่
ครับ
คือเขาใช้ชีวิตณ
อ
อา
เวลานั้นอ่ะเราก็เลยแบบเออจ้ะโอเคหลังจากนั้นก็จะขอไปไปที่นั่นทีไรก็จะไม่ไม่พักที่นี่อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
า ๆ
อืม
เพราะว่าพี่ที่ไปด้วยกันอีกตึกหนึ่ง
ครับ
เขาได้ยินห้องข้างๆใกล้
อันนี้ใกล้กว่าเดิมอีกทีนี้
ใช่
เลยใช่ก็เลยแบบว่าเออที่เนี้ยไม่เอาแล้วเพราะว่าที่มันกว้างอะไรอย่างนี้ทีนี้
อืม
วิธีแก้
ครับ
วิธีแก้นะคะอาการแบบเนี้ยมันคล้ายๆกับคล้ายๆกับการที่ถ้าสมมุติเขาลงมาข้างล่างได้อะเขาอำได้
อืม
จะกลายเป็นผีอำได้เท่ากับเราอยู่ในอำนาจบริเวณที่เขาสามารถควบคุมให้เราได้ยินได้
อืม
ครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยถามว่าเสี่ยงไหมสำหรับการที่จะดวงตกหรืออะไรพวกเนี้ยก็เสี่ยงเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ทำบุญให้เขาคือถ้าพี่ไม่ได้แบบว่าเอะใจไปทำบุญสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะพยายามสื่อให้ใกล้ที่สุด
ที่สุด
ครับ
และทำให้พี่รู้สึกมากที่สุดว่าอยู่ไม่ได้มันต้องเกิดเหตุอะไรต้องไปทำบุญคือเขาจะพยายามพยายามบีบทุกทางเพื่อให้เราไปทำสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ อืม
อืม
ใช่ ๆครับ
อ่าเขาก็เลยทำทำแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งมันก็มีหลายวิธีปกติส่วนตัวแล้วเนี่ยปายจะเอาผ้ายัน
ใช่ครับ
อืม
ผ้ายันที่ปายทำเป็นผ้าเช็ดหน้าเนี่ยค่ะผ้าโกย
ครับ
ครับ
ดวงออกมาเนี่ยห่ม แล้วก็
อืม
มาพันเป็นปลอกหมอน ปายก็จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ถ้ามีเสียงอะไรเขาจะไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนเตียงได้
อืม ครับ
เขาจะไม่สามารถที่จะมาอำได้แล้ว
อืม
อืม
ก็ปายจะเอาเหรียญท่านยมอะค่ะ
ครับ
แขวนไว้ที่ประตูห้อง
อืม
แล้วก็ประตูห้องน้ำ
ครับ
อ่าตรงนี้คือวิธีการกันแต่อีกแบบหนึ่งก็คือการที่เราจะเข้าห้องแต่ละที่เนาะบางทีเนี่ยเราได้กุญแจมาแล้วอะ เวลาเปิดอะพี่ชินเป็นไหมความรู้สึกเราแบบแม่งข้างในจะมีอะไรเปล่าอะ
อือฮึ อืม
อืม ๆ
เออหนูมีความรู้สึกแบบนั้นไงแล้วก็เคยไปเจอที่หนึ่งเขาสอนว่าให้เคาะประตูแต่ยิ่งเคาะยิ่งเจอ
ครับ อา เพราะอะไรครับ ปายครับ?
เหมือนแบบเหมือนเราไปขออนุญาตเขาอะ
อ๋อ
ก็เลยแบบพักหลังมาก็เลยแบบว่าแบบเคาะแบบคนคนนิสัยไม่ดีอะปุ้ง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 แต่ถ้าไปเคาะแบบ เนี้ย คืนโดนทุกคืนทุกที่แต่ถ้าแบบ เงี้ย
อันนี้มันเกี่ยวกับดวงตกไม่ดวงตกไหม?
แล้วก็เข้าไป ไม่มัน
อืม
มันทำให้เราดวงตกจากการที่ออกมาจากห้องนั้นนี่แหละ ที่เราไปอยู่ในห้องนั้น
อืม
ใช่ก็คือพอเคาะปุ๊บเราเข้าไป
อืม
สิ่งที่ต้องมีก็คือจะต้องทำเสียงโวยวาย เปิดเพลง
อืม
จะต้องมีกลิ่นอาหาร
ครับ
มันจะซื้อขนมซื้ออะไรมาวาง พอมันมีกลิ่นอาหารปุ๊บ
อา
เขาจะไม่อำเรา เขาจะไม่มาทำ ไม่มาทำร้ายเรา
อืม
เรื่องกลิ่นก็มีผล
กลิ่นมีผล ใช่ค่ะ
อืม
กลิ่นหอม กลิ่นเหม็น กลิ่นกับข้าว
ครับ
พวกเนี้ย พวกเนี้ยเขาจะไม่ชอบ แต่ถ้าแบบเข้ามาตัวเปล่า ๆไม่มี
อืม
เหมือนกลิ่นของ
กลิ่นอะไรเลย
อืออืม
คนน่ะแหละ
ถูกต้องแต่กลิ่นคนมันดูดเขาไง
เขา เหมือนกลิ่นของคนใช้ชีวิต อืม
มันเหมือนแบบ
อืม
เธอมา เธอเป็นใครอะ เธอมาทับที่ฉันทำไม อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะทำแบบนี้
ครับ ครับ
เราก็ต้องหาอะไรที่มากันเพื่อ protect ตัวเราไว้ก่อน บางคนก็
อืม
ไม่ได้ใส่สร้อยพระเนาะ หรือบางคนเนี่ยพระก็คือแบบว่าอยู่แค่ตัวเรา
ครับ ออืม
ออราก็จะอยู่แค่ตัวเรา แต่ไม่ได้ขึ้นไปถึงข้างบน
ครับ
แล้วไม่ได้ถึงข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึๆ
มันก็ต้องมีอะไรที่แบบหนักกว่า
ๆ
ก็อย่างเช่นผ้าโกย
อืม
อืม
ดวงของมายนี่แหละ
อืม
ผ้าห่ม ผ้าพันอะไรที่เรามีอะไรที่ป้องกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะ
ครับ
จะกันได้เยอะ ใช่
อ๋อ
ค่ะอืม
ครับ โอเคการที่เราได้เจอเหตุการณ์แบบนี้มันเกี่ยวกับดวงเราไหม
ครับ
คือดวง ที่ ที่เขาบอกว่าดวงตก
อืม
อืม
อะไรงี้ คือ
เกี่ยวไหมครับ?
คือน่าจะเป็นเพราะว่ามัน คือช่วง timing อะ ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสี่ มันคือช่วงของสัมภเวสี
อืมใช่เลยครับ
อืม
เขาจะมีแรงเยอะ แล้วเขาจะมาขอส่วนบุญได้ชัดเจน
ครับ
คือไม่เห็นเป็นตัวเนี่ยถือว่าเก่งมาก แล้ว
อื
<chuckles>
ม
ใช่ คือเขาพยายามทำเสียงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดวงเราอาจจะไม่ตก แต่มันเป็นเวลาที่มันถูกต้องสำหรับภพของเขา
อ๋อครับ
เขาก็เลยมีพลังเยอะ เขาก็เลย
อืม
อื้อฮือ
มาทำเพื่อ
อืม
ขอใครไม่ได้ ตรงนั้นไม่มีอะ มีอยู่คนเดียวเป็นเหยื่อขออย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า
อ๋อ
อือฮึ
มีหลาย ๆ ห้องเขาก็อาจจะกระจายหลายห้อง
ครับ
อ๋อ
เออ
อืม ๆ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 
ค่ะ
อีกหน่อยไปพักต้องมี มีพวกหลาย ๆ ห้องหน่อยนะครับ <laughs>
เออต้องมีพวกหน่อย แต่ของแบบไป ไปชอบเดินทางคนเดียวบ่อย
ครับ
ครับ
แล้วเราชอบเจอแบบสองเตียงอะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ คือเราอยากนอนเตียงใหญ่ ๆ สบาย ๆ ใช่เปล่าคะก็จะเจอสองเตียงก็เคยไม่เชื่อโบราณ
อา ครับ
ก็นอนและนอนเตียงหนึ่ง อีกเตียงหนึ่งก็คือปล่อยโล่ง
ครับ
ครับ
โอ้โฮ
เหมือนกัน
เร้าใจทั้งคืนจ้ะ
เป็นยังไงครับ?
โอ้ ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งเขี่ยทั้งส่งเสียงทั้งหันซ้ายหันขวาหมอนตก โอ้โฮ นี่แบบ คือมันไม่ไหวอะ เออ
มาอยู่เป็นเพื่อนว่าอย่างงั้น
ก็เหมือนแบบ อืม ก็ให้นอนมีที่ให้นอนฉันก็มาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
เอออืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่เธออย่านอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อือ
<chuckles> เดี๋ยวฉันจะมาขี่คอเธออะไร ป อารมณ์นั้นเลย ก็เลยแบบ ก็เลยพักหลังเนี่ยเชื่อโบราณค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
เออ จะดึงผ้าออก เอาของวาง
อืม
เอาหมอนมาไว้ที่เตียงเรา อะไรอย่างเงี้ย เอาผ้า
อือฮึ
บางทีก็เอาผ้ายันต์วางเลย
อืม
ใช่ ก็จะปลอดภัยหน่อย
ปลอดภัยใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่
จะได้ จ เป็น
ค่ะ
ครับ
เกร็ดความรู้ได้ครับ
อืม มาถึงจุดที่ปายจะต้องแนะนำแล้ววิธีแก้
อืม
พี่นนท์จะต้อง
ได้ครับ
ติดพกไปข้างนอกสักผืนหนึ่ง
ครับ
พี่ชินมีหรือยังคะ
อืม เรียบร้อยครับ นี่ผมผูกรถไว้เลย
ค่ะ ผูกรถไว้ค่ะ
โอ้โฮ
อันนี้คือ ผ้าพันคอโกยดวง
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยมันมากกว่าคำว่าโกยดวง คือใครที่ดวงตก ใครที่โดนผีหลอก ใครที่ออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะ สิ่งที่ปายใช้ง่ายๆเลยอะคือปายอะชอบเอามาไว้ที่หมอน รัดได้เลยหัวท้าย หัวเราก็จะอยู่ตรงบริเวณตาของท่านยมพอดี
อืมครับ
เราจะไม่ฝันร้าย แล้วเราก็จะไม่ถูกผีอำ เราจะไม่ถูกผีบีบคอเวลาออกไปข้างนอก
อืม
นะคะ ใครที่ดวงตกดวงไม่ดีเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีสตอรี่มีเรื่องเล่าแบบเยอะแยะ
ครับ
อืม
มากมายนะคะ แล้วก็เป็นผ้าที่เฉพาะบุคคล เฉพาะดวงของตัวเองเท่านั้น เพราะว่ามีวันเดือนปีเกิดให้ค่อนข้างครบเลยนะคะ
ครับ
อืม
วิธีใช้ทำยังไงครับปาย
ครับ
ใช้ได้ทุกประเภท อย่างพี่ชินบอกว่าผูกที่รถเนาะ
อืม
อืม
ใช่ลูกค้าของปายหลายคนก็ชอบเอาไปไว้ที่ผูกที่พวงมาลัยรถยนต์เหมือนกัน
เราจะ
ของปายหลักๆไปต้องกระเป๋า
อา
อ่า เรียกเงิน <laughs> ขอเรียกเงินหน่อย
ครับ
แล้วก็ปายจะพกติดตัวเนี่ยปายจะมีอยู่สามผืน เวลาไปเดินทาง ผืนแรกเนี่ยปายจะเอาไว้นอน
ครับ
อือฮึ
อีกผืนนึงปายจะเอาเป็นผ้าพันคอ เวลาร้อนไปก็ซับ เพราะปายกลัวเวลาไปคุยกับผู้ใหญ่ เราไปรู้สึกแบบผู้ใหญ่เขาไม่เมตตาเอ็นดูเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้เขากันไว้ให้ แล้วก็เวลาไปวัดก็ใช้ผืนเดียวกัน อีกผืนหนึ่งก็จะผูกที่กระเป๋านะคะหรือไม่ก็พันกระเป๋าสตางค์เอาไว้
อืม ครับ
เก็บไว้ในตู้เซฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่ไปใช้ง่ายๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็มีหลายคนเอาไปที่วัดนะคะ แล้วก็
ไป
เอาไว้สวดมนต์เพิ่มพลัง
ครับ
อืม
นะตัวนี้ก็จะคุ้มครองได้คล้ายๆกับเราใส่เสื้อเกราะ
ครับ
ครับ
นะคะ ตรงนี้ได้เลย
มีคาถาหรือวิธีใช้ยังไงบ้างครับ?
ค่ะ ก็คาถาสวดง่ายๆเลยนะคะ แค่ใช้คำว่าสัทธานะมหาพร
อืม
ครับ
อืม
ตั้งจิตสวดแบบแน่วแน่ทั้งหมดเก้าจบ แล้วก็ขอพรแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับท่านยม แล้วก็สิ่งที่เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ว่าคุณจะไปเจอช่วงเวลาที่เป็นสัมภเวสี
อืม
เวลาของเทพ เวลาของคน
อืม
เวลาของพระอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือคลุมทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะผ่านการทำพิธีแบบครบถ้วนเรียบร้อยนะคะไปก็ขอพลังจากท่านยมนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอพลังจากพระศิวะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเปรียบกับ
อืม
เขาพระสุเมรุได้เลยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของข้างล่างตรงกลางและข้าง
อืม
อืม
บนนะคะเขาพระสุเมรุก็คือเขาของพระศิวะ
ครับ
อืม
ที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับสวรรค์ทั้งหมดนะคะ
อืม
แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแปดเหลี่ยมนะคะ ซึ่งแปดเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเราเอาไว้เหมือนเวลาที่เป็นกระจกไว้สะท้อนสิ่งไม่ดีออก
อา
ตรงนี้เขาก็จะกันไว้ให้เรา
ครับ
นะคะแล้วก็
ครับ อืม
วันที่กับเลขนะคะ ใครที่ไปเจอเลขไม่ดี สมมติบางคนเนี่ยเอ่อเกิดวันที่หนึ่งแต่ว่าไปเจอเลขที่เป็นอัปมงคลคือเลขศูนย์บ่อยๆ ผ้าตรงเนี้ยก็จะกันไว้ให้นะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดให้ด้วยนะคะ มีราศีมีนักษัตรครบเลย
ครับ
ทำพิธีแบบ
อืม
สุดๆขลังมาก อันนี้คือปายทำเองนะคะ
อืม
ใช้วาดเองด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับคุณหมอปลายครับถ้างี้ผมสนใจแล้วต้องยังไงต่อครับคุณหมอปลาย
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ตอนนี้ปายมีโปรโมชั่นให้เลยนะคะ
มี
จากราคานะคะ หนึ่งผืนนะคะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาทใช่ไหม ตอนนี้นะสำหรับพี่นนท์แล้วก็คนที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ เราเป็น ราคาพิเศษให้เลยนะคะ เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ปายมีแผ่นนี้ให้ด้วยนะคะ แผ่นทองยมราชประธานทรัพย์รุ่นที่หนึ่งนะคะ เอาไปโกยดวงกันแบบสุดๆเลยนะคะ
อืม
ถ้าใครสนใจนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ กดดอกจันเจ็ดหกสี่ ดอกจันแปดแปด ดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมนะคะ ดอกจันเจ็ดหกสี่ ดอกจันแปดแปด ดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัตินะคะ ที่เป็นเสียงของปายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลนะคะ พร้อมกับที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ เราจะส่งของไปให้ที่บ้านค่ะ มีระบบเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจค่ะ
ครับ
ไม่สะดวกโทรไม่สะดวกกดนะคะ ใช้ ไลน์ ก็ได้ค่ะ ไลน์ นะคะ แอดไซน์ ค่ะ L U C K Y Y A N แอดไซน์ L U C K Y Y A N แอดไซน์ Lucky Yan ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณนนท์นะครับ แล้วก็หมอปลายนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ติดใจนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ